การมองถึงสถานการณ์ข้างหน้าเลยก็คือว่า what if นะ what if เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิด HTS ยึดฮอมได้ แล้วก็เข้ามาดามัสกัส บรรดามหาอำนาจซึ่งเคย เข้ามาเกี่ยวพันในสงครามซีเรียเนี่ยจะเอายังไงนะ บรรดามหาอำนาจเมื่อสักครู่พูดถึงตุรกีไปแล้วเนาะแล้วก็พูดถึงสหรัฐไปแล้ว ที่ยังไม่พูดถึงคืออิหร่านนะอิหร่านเนี่ยเข้ามา back รัฐบาลของอัลอาซาดตั้งแต่วันแรกๆเลยนะ เพราะว่าถือว่าเป็น ภารกิจทางอุดมการณ์ อิหร่านเป็น ชีอะห์นะคะแล้วก็ อัลอาซาดเนี่ยเป็นชาวอาลาวี ซึ่งเป็นชาติพันธุ์อาหรับที่แตกออกแขนงออกมาจากชีอะห์ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะเป็นกลุ่มเดียวกันก็เลยเข้ามาช่วย แล้วก็การที่อิหร่านเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาในหลายรูปแบบนะ ทั้งส่ง เขาเรียกว่าเป็นชีอะ militias ก็คือกองกำลังทหารชาวชีอะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะคือในตะวันออกกลางเนี่ยแถวๆนั้นเนี่ย อิหร่านก็เข้าไป back พวกกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มในหลายประเทศ ไม่ได้เป็นกองกำลัง Official หรือว่ากองกำลังทางการนะเป็นการรวมกันของกลุ่มติดอาวุธแล้วก็กลุ่มจะทำหน้าที่คล้ายๆทหารรับจ้างอ่ะ เหมือนพวกวักเนอร์คือแบบไม่ได้สังกัดรัฐบาลแต่ว่า มีศักยภาพทางด้านอาวุธแล้วก็ มีการสนับสนุนจากรัฐบางรัฐ แล้วกลุ่มที่เขาเรียกชีอะ militias เนี่ยก็จะปฏิบัติการหลายอย่างแถวๆนั้นเอาอย่างตอนที่กำจัดไอซิสในอิรักเนี่ยชีอะ militias เนี่ยก็ถูกส่งไปที่นั่นนะเพื่อไปรบกับไอซิสซึ่งเป็น กองกำลังหรือว่ากลุ่มก่อการร้าย ที่เป็น ชาวซุนีนะฮะ อิหร่านก็ส่ง ชีอะ militias เนี่ยเข้าไปช่วยอัลอาซาด รวมถึงการช่วยเหลือทางด้าน การวางแผนทางด้านกลยุทธ์ทางด้าน ส่งเสนาธิการไปจำได้ไหมตอนที่ อิสราเอลยิงสถานกงสุลอิหร่านในดามัสกัส 30 ตุลาคมถ้าจำไม่ผิดแถวๆนั้นนะฮะ ตอนนั้นเนี่ย หนึ่งในเป้าหมายเนี่ยก็คือสังหาร เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม IRGC ของอิหร่านซึ่งถูกส่งไปซีเรียเพื่อให้คำปรึกษารัฐบาลอัลอาซาดคือ IRGC เนี่ยมีสำนักงานอยู่ที่ดามัสกัสเลยนะแล้วก็ตั้งแต่เกิดสงครามกลางเมืองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ให้คำแนะนำทั้งในเรื่องของโลจิสติกเรื่องของแผนการรบเรื่องของอะไรต่างๆนานา ถามว่าทำไมอิหร่านต้องแคร์ซีเรียขนาดนั้นทำไมต้องช่วยขนาดนั้นนะ เหตุผลอันหนึ่งก็คือหนึ่งเป็นมีความ เขาเรียกผูกพันกันทางชาติพันธุ์นะทางด้านอุดมการณ์อย่างที่บอกอันที่สองคืออิหร่านก็มี ผลประโยชน์ในซีเรียในแง่ที่ว่าซีเรียเนี่ยเป็นจุดผ่าน ของเส้นทางโลจิสติกที่สำคัญของอิหร่าน เพราะว่าอิหร่านนับตั้งแต่ปฏิวัติอิสลามสำเร็จ 1979 ก็พยายามเข้ามา เหมือนกับมี ตัวตายตัวแทนในหลายๆจุดของตะวันออกกลางนะในเลบานอนก็จะมีเฮชบัลเลาะห์เนาะเฮชบัลเลาะห์เราก็รู้จักคุยมาเยอะทีนี้ถ้าอิหร่านจะสนับสนุนเฮชบัลเลาะห์ด้วยการให้อาวุธยุทโธปกรณ์หรืออะไรก็ตามเนี่ย มาแบบดื้อๆเนี่ยลำบาก เพราะอิสราเอลจ้องอยู่ก็ต้องใช้วิธีการขนส่งผ่านซีเรียนะเพราะว่าซีเรียมีชายแดนติดกับเลบานอน แล้วก็ไอ้จุดที่ข้ามไปข้ามมามันไม่ไกลจากดามัสกัสเมืองหลวงเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นสำหรับอิหร่านเนี่ยซีเรียก็ถือว่าเป็น จุดสำคัญทางยุทธศาสตร์เขาเรียกว่าเป็น strategically important นะในแง่ที่ว่า เพื่อที่จะทำให้เฮชบัลเลาะห์เนี่ย ยังมีน้ำเลี้ยงไม่ขาดตอนนะส่งทั้งกำลังทั้งอาวุธต่างๆไปให้ อันนี้คือผลประโยชน์ของอิหร่านในนั้นก็เลยทำให้อิหร่านต้องกระโดดเข้ามาช่วยเหลือรัฐบาลของอัลอาซาดนะฮะ อีกกลุ่มที่เข้ามาไม่ใช่รัฐ แต่เป็นกองกำลังติดอาวุธก็คือเฮชบัลเลาะห์ เฮชบัลเลาะห์นี่ก็เข้ามาช่วยรัฐบาลของอัลอาซาดเยอะนะฮะแต่ว่า พอเกิด ศึกใหม่คราวนี้เหมือนเฮชบัลเลาะห์บอกว่า ฉันไม่ส่งนะ กำลังเพราะว่าฉันก็ไม่ไหวฉันโดนอิสราเอลบี้หนักมากตอนนี้นะ อันนี้คืออิหร่าน ส่วนอิสราเอลเนี่ย ต้องบอกว่า ตอนแรกเนี่ยเขามองเฉยๆอยู่แต่ตอนหลังเริ่มมีท่าทีแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราไล่ไปหมดแล้วเนาะสหรัฐเข้ามาทำไมตุรกีเข้ามาทำไมอิหร่านเข้ามาทำไมรัสเซียเข้ามาทำไมนะรัสเซียเข้ามาปี 2015 เนี่ยเข้ามาเพราะว่าอันที่หนึ่ง อิหร่านไปขอนะอิหร่านตอนนั้น ผู้บัญชาการกองกำลังคุดก็คือนายพลสุไลมานีเนี่ยไปเจรจาขอให้รัสเซียเข้ามาแต่รัสเซียไม่เข้ามาหรอกถ้า ไม่มี ผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ของตัวเองอยู่ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย สีฟ้าฟ้าไอ้ตรงติดสีแดงๆอ่ะ เราเห็นฮามากับฮอมส์ปะ แล้วมันจะมีสีฟ้าฟ้าอันนั้นคืออะไรอันนั้นคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ รัสเซียไม่มีพื้นที่ที่ติดกับเมดิเตอร์เรเนียน เมดิเตอร์เรเนียนสำคัญยังไง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคือจุดที่เชื่อมระหว่างยุโรปกับแอฟริกา แล้วถ้ารัสเซียอยากจะมีอิทธิพล ในแอฟริกา ต้องมีท่าเรือในเมดิเตอร์เรเนียนเพราะฉะนั้นก็เลยพึ่ง ซีเรียเพราะว่าตัวเองไม่มี มาเช่า ท่าเรือ อยู่ที่เมืองลาตาเกียหลายสิบปีมาแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อของอัลอาซาดนะคะ ท่าเรือ อันนี้เป็นที่ตั้งของ ฐานทัพเรือของ รัสเซียในเมดิเตอร์เรเนียนที่ชื่อฐานทัพเรือทาทัสแล้วก็มีฐานทัพอากาศอยู่ไม่ไกลจากกันนะเพราะฉะนั้นรัสเซียต้องเข้ามาเพราะว่า ถ้าไม่เข้ามาเดี๋ยวกลุ่มกบฏไปถึงแถวนั้นได้ ก็ เสียพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญไป แถวนั้นเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวอาลาวีนะซึ่งก็เป็นฐานของอัลอาซาดอยู่แล้วแต่ตอนนี้คนกลัวว่าพอยึดฮามาได้แล้วเนี่ยแล้วถ้าทะลึ่งไปแถวนั้นเนี่ย มันจะไปใกล้ฐานทัพรัสเซียหรือเปล่านะ ปั่นป่วนยุ่งเหยิงมากนะในวันที่ปั่นป่วนยุ่งเหยิงปรากฏว่าคนหนึ่งปรากฏกายก็คือผู้เล่นที่สำคัญที่สุดในความปั่นป่วนยุ่งเหยิงในครั้งนี้ก็คือ อาบู โมฮัมเหม็ด อัลจูลานีนะคะผู้นำของ HTS ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ CNN ไม่ได้ปรากฏตัวมานานแล้วนะพี่นาเคยตาม เรื่องของคนนี้อยู่ตอนที่เข้าไปอิรักเนี่ย ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายกับสื่อตะวันตกเนี่ย น่าจะปี 2016 ตอนที่เปลี่ยนชื่อจากอัลนุสราฟรอนต์มาเป็น HTS แล้วก็ประกาศตัดความสัมพันธ์กับอัลไกดา เพราะว่าที่ปรากฏตัวต่อสื่อต่างประเทศเนี่ยเพราะว่า ต้องการให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยสนับสนุน เนื่องจากตัวเองเนี่ยถูกถอยร่นตีไปอยู่ที่อิดลิบ แล้วถ้าเกิดชาติตะวันตกไม่ให้การสนับสนุนเนี่ย ก็จะเสียเปรียบไปเรื่อยๆเพราะว่าถูกกองกำลังรัสเซีย ซีเรียปิดล้อมแถวนั้นไปไหนไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็แถวนั้นเนี่ยมีผู้ลี้ภัยเยอะมากนะซึ่ง จำได้ว่าตอนให้สัมภาษณ์ตอนปี 2016 จุลานี่ก็บอกว่าเข้ามาเนี่ยเพื่อมนุษยธรรมแล้วเราข้าพเจ้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอัลไกด้าแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจรัฐบาลสหรัฐมีท่าทีอย่างไรนะ จริงๆตอนปูติน กระโดดเข้ามาร่วมวงสงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เดี๋ยวดูใน Flashpoint มีบทสัมภาษณ์นั้นปูตินบอกว่าที่ต้องเข้ามาเพราะว่าสหรัฐสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อการร้ายซึ่งไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนนะมั่วกันไปหมดเลยแต่ anyway เมื่อวานนี้ปรากฏว่าผู้นำของ HTS ก็คืออาบู โมฮัมเหม็ด อัลจูลานีปรากฏตัว ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ CNN ระบุพูดถึงเป้าหมายของ HTS นะฮะ ว่ายังมีอันเดียว ก็คือโค่นล้มระบอบการปกครองของรัฐบาลอัลอาซาด หลังจากนั้นถ้าโค่นล้มสำเร็จเนี่ยจะมีแผนการจัดตั้งรัฐบาล ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของสถาบันทางการเมืองและสภาที่ประชาชนเลือก ในบทสัมภาษณ์ของ CNN อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันจะทำให้เห็นภาพว่า ถ้าเกิดยึดดามัสกัสได้แล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จุลานี่บอกอย่างนี้นะพูดถึง ภาพที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิด ล้มรัฐบาลอัลอาซาดได้สำเร็จ เขาบอกว่า จะตั้งรัฐบาลที่อยู่บนพื้นฐานของสถาบันทางการเมืองและสภาที่ประชาชนเลือก และอีกอันนึงที่พูดถึงนะเป็นประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจแล้วน่าจะเป็นภาพที่สะท้อนความจริงของสงครามกลางเมืองในซีเรีย เขาบอกอย่างนี้บอกว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความพ่ายแพ้เนี่ยอยู่ในระบอบ ของการปกครองของรัฐบาลอัลอาซาดมานานมากแล้ว แต่ว่ามันถูกพยุงขึ้นมามันถูกโอบอุ้มไม่ให้ล้ม ด้วยความช่วยเหลือของอิหร่านแล้วก็รัสเซีย นะฮะโดยบอกว่ารัสเซียเนี่ยกับอิหร่านเนี่ยพยายามซื้อเวลาให้กับระบอบอัลอาซาด ช่วยค้ำยันระบอบแม้ว่าระบอบการปกครองนี้จะตายไปนานแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้น จะพิสูจน์ คำพูดนี้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย ต้องดูว่า ถ้า รัสเซียไม่เข้ามา เหมือนตอนปี 2016 2015 2016 ที่ถล่มบอมแบบหนักมาก ถ้าอิหร่านไม่ช่วยตามเดิมเนี่ย รัฐบาลของประธานาธิบดีอัลอาซาดจะอยู่ได้หรือไม่ นะฮะ จริงๆแล้วตอนที่ยึดอาเลปโปเนี่ยรัสเซียก็เอาเครื่องบินมาถล่มนะอยู่ 2-3 วันแล้วก็เงียบหายไป ส่วนอิหร่านก็บอกว่าจะส่งชีอะห์มิลิเจสเข้ามา แต่ก็ดูเหมือนยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่เป็นนัยยะสำคัญมากนักส่วนเฮชบอลเลาะห์ก็เงียบไปเลยนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จูลานีพูดนะบอกว่า รัฐบาลหรือว่าระบอบการปกครองในปัจจุบันของซีเรียก็คือภายใต้การนำของอัลอาซาดเนี่ย หายไปนานแล้วแหละ ถ้าไม่ได้ รัสเซียกับอิหร่านค้ำอยู่นะ ถ้าอิหร่านกับรัสเซียไม่เข้ามา แล้ว มันพังลงเนี่ยก็แปลว่าการพูดแบบนี้ เป็น เรื่องที่พิสูจน์ได้ว่าจริงนะฮะเดี๋ยวต้องดู